สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆแล้วก็เพื่อนๆนะครับ อยู่กับผมนะครับ GG ที่ซ่องวิเคราะห์ตัวเลขครับผมคลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนางวดนี้ งวดวันที่1เดือน9ปี68นะครับผมสวัสดีเดือนใหม่กันด้วยนะครับ สำหรับลาวพัฒนานะครับงวดที่แล้วก็ไม่เข้าเลยครับผมนะ งวดที่แล้วนี่ออกมา976แล้วก็89นะผมไม่4กับ5นะไม่เข้าเลย ไม่มี4กับ5มาเลย มีแต่52นะแต่ว่าไปอยู่6ตัวนะไปเข้าระบบ6ตัวนะ52นะเป็นตัวเน้น4ตัวนี้ไม่มาเลยเนาะ นะก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับงวดที่แล้ว ก็มาลุ้นงวดนี้กันต่อแล้วกันเนาะฝากกดไลค์กดติดตาม ให้กันด้วยนะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วก็มารับชมแนวทางของวันนี้กันเลยครับผม แนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนาวันที่1เดือน9ปี68นะครับผมสวัสดีเดือนใหม่กันด้วยนะครับ ลาวพัฒนาเดือนใหม่นี้ก็ขอให้ มาแล้วกันเนาะขอให้เข้าแล้วกัน ลาวพัฒนานะครับเด่นงวดนี้ ก็จะเป็น6กับ7นะ ได้6กับ7นะครับก็จะมี6กับ7นะครับก็จะมี61 62 60 71 72แล้วก็70นะครับ กันนะครับก็จะมี69 79นะเอา7แล้วกันนะวันนี้นะ73แล้วก็74นะ7แล้วกันเนาะ71 72 70แล้วก็660นะ60นะ หวยลาวพัฒนานะครับเลข2ตัวนะครับก็จบไปแล้วเนาะต่อไปก็จะเป็น เลข3ตัวนะครับ3ตัวนะครับ712 710 719 เน้นตัวเลขที่มีเลข0แล้วกันนะ0เลข0นะ710 720แล้วก็709นะครับ เรียบร้อยเนาะ หวยลาวพัฒนานะครับ เลข2ตัวแล้วก็เลข3ตัวนะครับก็ จบไปแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสวัสดีครับ